ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อเรื่องผีกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือใกล้วันฮาโลวีนแล้ว เดี๋ยวเรา มาฟังพ่อใหญ่จ่อยเล่าอะไรให้ฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะให้ฟังกัน เดี๋ยวลอง มาฟังดูว่าพ่อใหญ่จ่อย มีเรื่องอะไรจะเล่าให้เราฟังกันนะคะ
ครับก็เข้าใกล้มื้อวันฮาโลวีนแล้ว ก็สิเว้าให้ลูกให้หลานฟังนี่ล่ะ จักมันสิ แม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าในใจก็ยัง คิดมาตั้งแต่มื้อเห็นนั่นล่ะ จนมาฮอดทุกมื้อนี้ ก็ คือนิสัยโดยทั่วไป ก็เป็นคนมักตกปลา มักตกปลา เลยไปกับหลานสองคนมื้อนั้นก็ไปเข้าไปในฝายน้ำล้นซึ่งมัน จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ย่างเข้าไปอีก2 กิโล ผ่านป่าเข้าไป ก็เลยไปนั่งตกกันอยู่ ก็บ่ได้ถามที่บ้านเขาเจ้าดอกเขาเจ้าว่ามันมีปลาอยู่แต่ว่าบ่มีคนไปตกมีคนบอกบ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปยามกลางคืนก็เลยไปกับหลานย่างไปสองคน ตกปลาก็ตกปกตินี่แหละปลาก็กินดีอยู่ตกปลากด ก็ตกไปตกไปก็จนดึกละก็ถามกันว่ากลับบ่เฮา หลานก็เลยว่ายังต่ออีกจักชั่วโมงก่อนปลาเขาดีอยู่
ตอนนั้นกี่โมงแล้วตอนนั้น
ตกปลากด ตอนนั้น 6 ทุ่มครึ่งใกล้จะตีหนึ่ง
โอ้ย
6 ทุ่มครึ่งใกล้สิตีหนึ่งหลานถามว่า อยู่ต่อก็อีกก่อน ก็ ช่วงประมาณใกล้ตีสองเบิ่งนาฬิกาว่า เดือนมันกำลังสิตกบ่เนี่ย เดือนห้อมสิตกสิรับขอบฟ้าไป มันก็สลัวสลัวมันก็มีแต่มืดลงบ่เนี่ย บ้านนี้มันสิมีต้นไม้ใหญ่อยู่สองต้น อยู่ข้างฝายนั่น ก็เลยว่าเอ๊ะมันเสียงคนย่างบ่ก็เลยถามหลานว่ามันเสียงคนย่างบ่ หลานก็ว่าแม่น ถึงย่างมาปั๊บ มาเหลียวเห็น พ่อใหญ่กับหลานอยู่หน้าฝาย เลี้ยวลงน้ำเลยผู้หญิงคนนั้น ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อสีลายๆออกสี ม่วงๆจังหน่อยจำได้เลยเอาไฟส่อง
อืม
ย่างไปย่างผ้าน้ำไปเลยนี่ย่างจอมจอมจอมไปนี่
อืม
ซึ่งน้ำมันเป็นน้ำตื้นนะน้ำน่ะ
อืม
ตอนที่ว่าเพิ่นย่างไปแล้วตอนสิกลับกันเลย เอาคันเบ็ดแย่เบิ่งเนี่ย ซึ่งน้ำนี่เลยแอวขึ้นมาแต่ว่าคนเป็นอย่างขึ้นย่างน้ำมีเสียง
อ
มันืก็เลยเป็นแต่คิดใจมาจากมือนั่นแหละก็เลยถามว่า
ม
หน้าสิไปใส่ก็เลยถามซองไฟใส่ หน้าสิไปใส่ซึ่งห่างกัน
ถามผู้หญิงคนนั้น
ห่างกันประมาณบ่ถึง30 เมตรซ้ำ บ่หันหน้ามาเลย ก็ไปย่างไปย่างไปย่างไปก็ไปขึ้นฟังน้ำฟังนั่น
อื ม
ซึ่งก็บ่หันกลับมาเลย บาดนี้พอดี
ก็คือไม่รู้จักกันเลย
บาดนี้มื้อหลังมาก็เลยมาเว้าให้ไทบ้านนั่นล่ะฟังเขาเจ้าว่า2 ปีที่แล้ว มียายกับหลานไปงมบักหอยอยู่ฝายนั่นล่ะ
อ
พอืดีหลานลื่นตรงปูนที่มันเป็นเนินนั่น
ม เออ
ลื่นลงไปหลานน้อยหลานสาวเล่นน้ำอยู่กับยายก็เลยกระโดดน้ำหลานเลย
ยายลงไปช่วยหลาน
ยายลงไปซอยหลานแต่ว่ามันเป็นปูนมันน้ำมันกำลังหมุนอยู่นี่
โอ้
ตายทั้งคู่
อืม
ตายอยู่กลางนั้นก็เลยถามว่าใส่ชุดใดถามมันว่าใส่ผ้าถุงแล้วก็เสื้อออกลายสีม่วงนั่นล่ะ
ก็เลย สันนิษฐานว่า โอ
ที่เราใส่ตาย
้ อา
บาดนี้ก็ จากมื้อนั้นมาบ่กล้าเข้าไปเลยแต่ว่ายังมื้อเช้ามาก็เลยไปจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นว่าบ่ได้ละลาบละล้วงอิหยังเด้อขอโทษหลายๆนั่นล่ะครับมีหม่องนั่นล่ะสงสัยอีหลีว่าสิมันผีหรือมันคนก็บ่จักแล้ว
อ
ถ้ามันผีก็สิ
ืม
<laughs> นั่นล่ะครับสงสัยอีหลีหม่องนั้น ก็ยังสงสัยคาใจอยู่เท่าสิมื้อนี่ว่ามันผีหรือมันคน เพราะว่าเอื้อนแล้วบ่หันนะถ้ามันหันมาก็จะมีคำตอบอยู่
อืม
ขนลุก
โอเค
ก็นั่นแหละครับประสบการณ์ของพ่อใหญ่ก็มีเท่านั้นล่ะขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานที่นั่งฟัง